เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ถ้าจะออกไปไหนก็อย่าลืมกางร่ม แล้วก็พกเสื้อกันฝนกันด้วยนะคะ ตอนที่ฝนตกเราก็มักจะเจอทั้งฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วก็ฟ้าผ่า แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า ปรากฏการณ์ธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ
ฝนคือหยดน้ำที่ตกมาจากฟ้า เกิดจากการกลั่นตัวของไอน้ำมาเป็นเมฆ เมื่อเย็นตัวลงและควบแน่น ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลว แล้วตกลงมายังพื้นโลกค่ะ ฟ้าแลบคือแสงที่เกิดวาบขึ้นบนท้องฟ้า ลักษณะเป็นเส้นหรือแผ่น เกิดจากประจุไฟฟ้าจำนวนมาก เคลื่อนที่ผ่านอากาศทำให้เกิดความร้อนสูงมาก จนปรากฏเป็นแสงสว่างขึ้นนั่นเองค่ะ ฟ้าร้องคือเสียงที่เกิดขึ้นจากการที่อากาศขยายตัว และเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เพราะความร้อนที่เกิดจากฟ้าแลบค่ะ ส่วนฟ้าผ่าคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการถ่ายเทอย่างรวดเร็วของประจุไฟฟ้าที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในก้อนเมฆลงมาสู่พื้นดินอย่างรุนแรงและฉับพลันค่ะ
โดนฝนนะเป็นไข้ แต่ถ้าโดนใจอ่ะเป็นเธอนะคะสำหรับวันนี้แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการสาระเมซี่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย